بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมมาชิมเนียชาชีพสาคร และคุณอาซันประกอบแก้ว ณ ที่นี้เราอยู่ที่เกิดเหตุจริง ๆ นะครับ ก่อนการจัดงานโรงเรียนอิสลามสันติชน คุณอาซันครับช่วยรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสลามสันติชนทีครับ
คุณอาชิมครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่จริงนะครับในการแสดงงานคืนวันศุกร์นะครับและก็วันเสาร์นะครับคุณอาชิมครับและตอนนี้เป็นการซ้อมละครของเด็กประถมนะครับคุณอาชิมครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมคงจะตื่นเต้นแล้วใช่ไหมครับคุณอาชิม งั้นเชิญเลยครับ
Oh. Gathered here with my family, my neighbors and my friends, standing firm together against oppression, holding hands. It doesn't matter where you're from, or if you're young, old, woman or man. We're here for the same reason, we want to take back our land. Oh God, thank you for giving us the strength to hold on. And now we're here together, calling you for freedom, freedom. We know you can hear our call. Oh, oh, we're calling for freedom, fighting for freedom. We know you won't let us fall. Oh, oh, we know you're here with us. No more being prisoners in our homes, no more being afraid to talk.
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ครับท่านผู้ชมครับและท่านเห็นไปนะฮะเป็นการแสดงหรือว่าซ้อมละครเบื้องหลังครับคุณผู้ชมครับ เบื้องหลังยังขนาดนี้นะฮะเบื้องหน้าจะขนาดคุณอาชิมคิดยังไงครับคุณอาชิมครับ
คุณอาจารย์ครับ โอ้โห บอกกันตรงๆนะครับ สุดยอดจริงๆ แค่เบื้องหลังนะครับคุณอาจารย์
เปลือยใจไหมฮะ
แค่เบื้องหลังละครอย่าด้อนล้ออัลกุรอานนี่ยาฮูดีผู้กลายเป็นมุสลิมครับคุณ
อืม คุณอาชิมครับวันงานละครนี่นะฮะมีวันที่ สิบสี่ สิบห้า คุณอาชิมครับซึ่งเป็นพรุ่งนี้นะฮะวันศุกร์ช่วงกลางคืนครับคุณอาชิมครับ
เป็นไฮไลท์ของงานเลยก็ว่าได้นะครับคุณอาจารย์
สำหรับละครเวทีชุดนี้นะฮะแล้วยังมีอะไรอีกครับคุณอาชิมครับเด็กน้อยอนุบาลมีการแสดงไหมครับ
มีครับท่านผู้ชมครับ สามารถที่จะมาจับจองพื้นที่นั่งกันได้อย่างสุขสบาย ภายใต้หลังคาอิสลามสันติชนพรุ่งนี้คุณอาจารย์ครับ
ฝนตกไม่ต้องกลัวแล้วนะฮะเรามีหลังคาแล้วและนี่ คือบรรยากาศภายในงานโรงเรียนอิสลามสันติชนพบกันวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ
พบกันครับ
You can hear our call. Oh, we're calling for freedom, fighting for freedom. We know you won't let us fall. Oh, oh, we know.